สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แปะหัลาทางช่องเลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรลาวันนี้เป็นวันพุทธที่3ามกุมภาพันธ์2564เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลาจะมีด้วยกัน3ช่วงเวลาช่วงเวลาที่1เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลา9นาฬิกาถึง18นาฬิกาช่วงเวลาที่2เป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัเสเซียในเวลา22นาฬิกาถึง23นาฬิกาช่วงเวลาที่3เป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนในเวลา3นาฬิกาถึง4นาฬิกาเราจะมาดูดาวเด่นในช่วงแรกเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลา9นาฬิกาถึง18นาฬิกาจะมีด้วยการ6หมายเลขหมายเลขแรกหมายเลข9 หมายเลขสองหมายเลขเจ็ดหมายเลขแปดหมายเลขหกและหมายเลขศูนย์เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลาเก้านาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่านผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่คู่แรกเก้าสองเก้าเจ็ดและเก้าศนเป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกษิษเยอรมันและเซียในเวลา22น่นาฬิกาถึง23น่นาฬิกาจะมีด้วยการ6หมายเลขหมายเลขแรกหมายเลข4หมายเลข5หมายเลข6หมายเลข3หมายเลข0และหมายเลข2 เป็น6ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่2ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลายี่บสนาฬิกาถึงยี่บสนาฬิกาท่านสามารถำนำั้ง6ตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่านผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ3คู่คู่แรก5 4 ไอ้สี่ห้าสี่หกและสี่สองเป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุนยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนในเวลาสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกาจะมีด้วยการห้าหมายเลขหมายเลขแรกหมายเลขสี่ หมายเลขห้าหมายเลขศูนย์หมายเลขเก้าและหมายเลขสองเป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนในเวลาสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกาท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่านผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสองคู่ คู่แรกสี่ห้าและสี่สองเป็นสองคู่ที่ใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลาซึ่งในแต่ละช่วงเวลาผมจะมีการจาะตัวเลขในแต่ละหุ้นของช่วงเวลาต่างๆให้ท่านนําไปคัดเห์เลขเด่นในช่วงนั้นๆให้อีกเยแล้วทั้งผมอาจารย์แป้หัวลาได้เปิดสอนวิชาเลขเด่นรายวัน โดยเปิดตอนที่สถาบันและทางออนไลน์โดยท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถหาเลขเด่นของแต่ละช่วงเวลาโดยใช้วิชาให้เลืิกชั้นสูงและสูตรจากเลขศาสตร์โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักกศิาลาหัวลาตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับและท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มลายฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ AI สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดซอบส c r i b เพืเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ